แฟนเก่ามาเฟียตอนที่ 42 สุชาเข้าตาจนเธอทำอะไรไม่ได้ต้องเก็บตัวแม้แต่ ธุรกิจของเธอก็เดินต่อไม่ได้ ไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ทองเต็มก็เช่นกัน เมื่อไม่มีไต้ฝุ่นแล้วทุกอย่างมันก็ดูแย่ไปซะหมด แม้แต่ลีโอก็ทำตัวเหินห่าง อาจเป็นเพราะลีโอสนใจผาแก้ว ผาแก้วคือตัวแปรทุกอย่าง รู้อย่างนี้เขาจัดการตั้งแต่ตอนนั้นก็ดี ถ้ารู้ว่าจะมาสร้างเรื่องยุ่งให้กับเขา คิดอยู่แล้วเชียว ว่าผาแก้วไว้ใจไม่ได้ ส่วนผาแก้วออกมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้าน แต่ก็ถูกคนของลีโอจับขึ้นรถไป ผาแก้วตกใจแต่ไม่เห็นว่าเป็นพร้อมเขาก็หยุดดิ้น พอเชื่อว่าลีโอจะไม่ทำอะไรเขา แต่พอเอาเข้าจริงๆ ถูกจับมาถึงที่บ้านแล้ว ลีโอกลับมัดเขา แถมยังมองเขาด้วยสายตาที่น่ากลัว คุณลีโอคุณจะทำอะไรทำไมต้องมัดผม ปล่อยผมนะปล่อย ปล่อยให้โง่น่ะสิมัดไว้อย่างนี้ก็ดีแล้วจะได้เลิกล่านไปอ่อยคนอื่นสักที คุณพูดอะไรของคุณ ผาแก้วแปลกใจเมื่อวานลีโอ ยังดีๆอยู่เลยแต่ทำไมวันนี้ ถึงกลับมาร้ายอีกแล้วเขาไม่เข้าใจ ก็ไปอ่อยไอ้เปอร์เทมไง อย่าปฏิเสธนะฉันเห็นกับตา เป็นเพราะแบบนี้นี่เอง ลีโอ ถึงได้ร้ายใส่เขา แต่มันเกี่ยวอะไรกับเขาด้วย ถึงเขาอ่อยจริงมันก็ไม่เกี่ยวนี่ เขามีสิทธิ์อะไรมาโกรธ มาจับ แล้วก็มัดเขาไว้อย่างนี้เห็นเขาเป็นอะไร นึกอยากจะทำอะไรก็ทำเป็นที่ระบายอารมณ์หรือไง ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ผาแก้ว ถึงกับน้ำตาไหล ลีโอ เห็นแล้วก็ยิ่งหงุดหงิด จะร้องไห้ทำไม ให้ฉันสงสารเหรอ ฮะ ไม่มีทางหรอก เปล่า ผมไม่ได้ร้องให้คุณสงสาร ผมไม่เข้าใจต่างหาก คุณจะวุ่นวายกับผมทำไม ถ้าไม่ชอบคุณก็เลิกยุ่งกับผมสิ ผมอยากรู้นักผมไปทำอะไรให้คุณคับแค้นใจนักหนา อย่ามาปากดีกับฉัน ลีโอพูดพร้อมกับเข้าประชิดตัวใช้มือบีบคางของผาแก้ว ผาแก้วถึงกับน้ำตาไหล ลีโอเกลียดน้ำตานั้นชะมัด นี่ผาแก้ว กำลังทำให้เขาสงสารอย่างนั้นเหรอ บีบน้ำตา เพื่อให้เขาใจอ่อน นอกจากเขาไม่ใจอ่อนแล้ว ยังจูบผาแก้วด้วย ผาแก้ว ได้จะอยู่นิ่งๆปล่อยให้เขาทำทุกอย่างอยากที่จะทำพอถึงยังไง ก็ถูกมัดอยู่มันขัดขืนไม่ได้อยู่แล้วยิ่งทำให้ลีโอ เพิ่มระดับความโกรธเข้าไปอีกแล้วผาแก้วก็ถูกผลัก อยากได้ฉันจนตัวสั่น ถึงได้ไม่ขัดขืน ร่าน พอสิ้นคำของลีโอ ผาแก้วก็น้ำตาไหลพราก ก่อนที่ลีโอจะเรียกพร้อมเข้ามาในห้อง แล้วให้ปั้มผาแก้วต่อหน้าเขา ผาแก้วเอง จ้องหน้าของพร้อม พร้อมกำลังแก้มมัดให้กับเขาเพื่อจะปั้ม ให้ตายเถอะ พร้อมไม่มีทางปฏิเสธ พร้อมจ้องหน้าเขา รู้ว่าพร้อมไม่เต็มใจและไม่อยากทำ ผาแก้วเองก็เช่นกัน แต่พร้อมก็ทำอะไรไม่ได้ไม่สามารถขัดคำสั่งเจ้านาย ลีโอมองด้วยความสะใจ เห็นพร้อมจูบ ผาแก้วและถอดเสื้อผาแก้วออก จากที่สะใจ มันก็เริ่มทนไม่ไหว พร้อมถูกกระชากคอเสื้อก่อนจะถูกไล่ออกไป ลีโอทนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ได้ เมื่อกางเกงกำลังถูกถอดออก ใครจะไปทนได้ เขาดึงผาแก้วเข้าหาตัว ก่อนจะกอดเอาไว้ ตอบฉันมา ตอบฉันมาผาแก้ว ว่าระหว่างฉันกับไอ้เปอร์เท่จะเลือกใคร คิดดูดีๆนะก่อนที่จะตอบ ลีโอไม่วายที่จะพูดข่มขู่ ทำให้ผาแก้วไม่มีทางเลือก เลยบอกว่าเป็นเขา น้ำเสียงที่เบามากแต่ลีโอได้ยินอย่างชัดเจน ผมเลือกคุณ ดี ตอบได้ดี ถ้าอย่างนั้นก็เลิกร้องไห้ได้แล้ว ผาแก้ว ก็ยังหยุดร้องไห้ไม่ได้ เมื่อหยุดร้องไห้ไม่ได้ผาแก้วก็ถูกลงโทษ ลีโอทั้งกอดทั้งจูบ มือก็ลูบไล้ไปทั่วร่างกายจนกระทั่งกางเกงถูกถอดไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ แต่ผาแก้วรู้ตัวเลยว่า ตอนนี้ไม่รอดไม่รอดมือลีโอแน่ ผาแก้วถูกจัดหนักไปหนึ่งยกก่อนที่ลีโอจะนอนยิ้มอย่างสบายใจ โดยมีผาแก้วนอนซบอกเขาอยู่ ผาแก้วไม่ได้หลับแต่ตอนนี้หยุดร้องไห้แล้ว วิธีนี้ได้ผลแฮะ คุณพูดอะไรอ่ะน่าเกลียด ก็มันจริงนี่ ที่หลังอ่ะ ก็ร้องไห้บ่อยๆนะ ฉันจะได้ใช้วิธีนี้เพื่อให้หยุดร้องไห้ คุณมันบ้า ว่าฉันอีกแล้วนะ ไม่กลัวถูกลงโทษเหรอ ไม่เอาแล้วนะ ผมไม่ไหวแล้ว ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน เห็นแบบนี้ เด็ดไม่เบาเลยนะ ผาแก้วถึงกับหน้าแดงและหลบตาเขา ให้ตายเถอะ เด็ดเด็ดที่ไหนกัน เป็นเขาต่างหาก ที่ทำ ทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้นแล้วแต่อยู่ๆลีโอกลับลุงพรวดพลาด ร่างเปลือยของลีโอคว้าเสื้อกางเกงมาสวมใส่อย่างลวกๆก่อนที่จะออกไปจากห้อง เห็นแบบนี้แล้วผาแก้วเริ่มกลัว ลีโอออกมาแล้วเรียกพร้อมมาพบ จริงเหรอที่แกพูด ครับเจ้านาย คือผมไม่ได้จูบผาแก้วจริงๆ ผม ก็แค่ถอดเสื้ออย่างเดียว ผมใช้ตัวบังไว้ แกนี่มันเจ้าเล่ห์นะ มันน่าจริงๆกล้าตบตาเจ้านายอย่างฉันเหรอ ขอโทษครับนายผมรู้ว่าเจ้านาย ชอบคุณผาแก้ว ผมก็ไม่กล้าทำอะไรอย่างนั้นหรอก ขนาดเป็นคำสั่งของฉัน แกยังกล้าขัดขืน แต่เอาละครั้งนี้ ฉันจะให้อภัยแกแล้วกัน ขอบคุณครับเจ้านาย ลีโอกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งคราวนี้เห็นผาแก้วตาแดงๆเขารีบพุ่งเข้ามาหา ผาแก้วที่นั่งอยู่บนเตียง ผาแก้วเป็นอะไร ลีโอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจับไหล่ของผาแก้วทั้งสองข้าง ผาแก้วส่ายหน้า ไม่เป็นอะไรแล้วตาแดงทำไม จะร้องไห้เหรอ รู้ไหมว่าร้องไห้จะถูกลงโทษ ผาแก้วพยักหน้า ก่อนที่จะส่ายหน้า ทำให้ลีโอเอง ได้แต่อมยิ้ม ฉันไม่รู้ภาษาใบ้หรอกนะ ถ้าไม่พูดจะจูบนะ พูดแล้วลีโอก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ ผาแก้วเบี่ยงหลบ ก่อนที่จะบอกว่ากลัวลีโอลีโอหัวเราะลั่น กลัวฉันทำไม ก็ไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรผมอีกหรือเปล่า ฉันจะทำอะไร ผาแก้วเป็นคนพิเศษ ฉันจะทำอะไรล่ะ คนพิเศษยังไง ก็พิเศษกว่าไต้ฝุ่น พิเศษไหมล่ะ ผาแก้วไม่เข้าใจหรอก แต่ แววตาของเขามันบอกหมด ทำไมเขาถึงไม่พูดมา แววตาที่อ่อนโยนเต็มไปด้วยความรัก ถ้าเขาพูดออกมา มันจะตายหรือไง ฉันขอโทษนะ ถ้ารุนแรงไปหน่อย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า รอยแดงตรงนี้ ไม่เจ็บ ลีโอพูดแล้ว จ้องมอง ไปที่ต้นคอของผาแก้ว เป็นรอยจ้ำใหญ่ ที่ถูกดูด เขารู้ว่าเขาหื่นเกินไป แต่ใครใช้ให้ผาแก้ว น่ารักล่ะ ใครจะอดใจไหว แสดงว่าคุณจะไม่ทำอะไรผมใช่ไหม ก็ไม่ทำแล้ว ยกเว้น ยกเว้นอะไร ผาแก้วมองเขาอย่างระแวง และกำลังจะขยับตัวหนีแต่ลีโอก็รวบตัวไว้ซะก่อน จะไปไหน ปล่อยปล่อยปล่อยนะ ไม่ปล่อยนี่กลัวอะไร ก็กลัวสิคุณจะทำอะไรกับผมอีก ไหนว่าผมเป็นคนพิเศษไงก็เป็นคนพิเศษ แล้วที่คุณพูดเมื่อกี้ล่ะ ก็ยกเว้น เรื่องที่เรามีอะไรกัน ฉันไม่รับปากว่าจะไม่ทำอีก ผาแก้วหน้าแดงลามไปถึงหู คนพูดก็ไม่ต่างกันเลย ไม่รู้ว่า ถึงตอนนี้ทำไมยังอายกันละกันอีก คุณออกไปก่อนได้ไหม ผม อยากจะใส่เสื้อผ้าแล้วอ่ะ ให้ฉันช่วยหรือเปล่า ไม่ต้องหรอก แต่ถ้าคุณจะบังคับผมคงห้ามคุณไม่ได้ใช่ไหม ได้สิ ฉันจะออกไปก่อน เสื้อผ้าในตู้นั่นก็เลือกเอา ว่าชุดไหนพอใส่ได้ ผาแก้วพยักหน้า ลีโอยอมออกไปจริงๆ ผาแก้วรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง สวมใส่เสื้อผ้าของลีโอ มันตัวใหญ่กว่าเขาก็จริง ทำให้เขาต้องมัดชายเสื้อ กางเกงขาสั้นของเขา ก็กลายเป็นกางเกงสามส่วนไปแล้ว ลีโอเห็นแล้วก็อดขำไม่ได้ ตัวเล็กกว่าที่คิด สงสัยต้องวัดไซส์ซะหน่อย จะได้สั่งให้ลูกน้องไปซื้อได้ อะไร ผาแก้วงงๆเมื่อลีโอลุกขึ้นแล้วเข้ามาโอบกอดเขา จับตรงนู้นลูบตรงนี้นี่เหรอการวัดตัว พอได้แล้วคุณทำอย่างนี้ เดี๋ยวลูกน้องคุณก็ไม่เห็นเข้า ผมอายนะคุณ ไม่มีใครอยู่หรอกฉันไล่พวกมันออกไปอยู่ข้างนอกกันหมดแล้ว ฉันก็แค่จะวัดตัว หรืออยากจะใส่เสื้อผ้าของฉันล่ะ ไม่อยากได้ชุดที่พอดีกับตัวเองเหรอ อยากสิ แต่ใครเขาวัดตัวกันอย่างนี้ ถามก็ได้ก็ไม่อยากถาม อยากสัมผัสเองมากกว่า พอได้แล้ว ถ้าอย่างนั้น ก็บอกไอ้พร้อมแล้วกัน ลีโอรู้ว่าผาแก้วสนิทกับพร้อม จึงให้พร้อม เป็นคนรับหน้าที่นี้ไป เขาไม่จำเป็นต้องห่วงพอรู้ว่าตัวเองมีดี แล้วก็ดีมากพอที่จะทำให้ คนตัวเล็กที่นั่งอยู่ข้างๆไม่สามารถจะมองใครอื่นไปได้ หิวหรือเปล่า ไม่หิวหรอก แต่ว่าอยากจะกลับแล้ว ถ้าจะกลับจะได้ไหม ได้สิ เดี๋ยวเย็นๆจะไปส่งให้ ตอนนี้อยู่ที่นี่ไปก่อน ทำไมต้องเย็นๆด้วยอ่ะ ไม่อยากอยู่ด้วยกันเหรอ ผาแก้วเองไม่รู้จะตอบยังไง ใจมันก็อยากอยู่นั่นแหละ แต่ใจนึงก็ยังระแวงและกลัวอยู่ แต่ถึงบอกไปว่าอยากกลับ ลีโอก็คงไม่ทำตามอยู่ดี อยู่ก็ได้ ว่าง่ายๆแบบนี้ค่อยน่ารักหน่อย ลีโอกอดเอวบาง ก่อนที่จะสั่งให้ลูกน้อง สั่งอาหารจากภัตตาคารมาให้ผาแก้ว มีแต่อาหารดีๆและราคาแพงแสนแพง ผาแก้วไม่เคยกินมาก่อน เขาลงมือทานโดยไม่ต้องให้ลีโอบอก ลีโอมองอย่างขำๆเพราะบางอย่าง น้องก็เงินเงินเงิน อย่างปูตัวใหญ่ๆเขาก็ช่วยแกะ อย่างกุ้งเขาก็ช่วยน้อง แม้แต่เนื้อชิ้นใหญ่ๆ เขาก็ช่วยแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆให้ เขาไม่สนหรอกว่าผาแก้วจะทานอาหารแบบไหนมันไม่ได้หมู่มามอะไรเลย มันดูน่ารักและเป็นธรรมชาติต่างหาก เพราะบางที น้องก็ใช้อุปกรณ์บางอย่างไม่เป็น ก็ใช้มือ มันดูน่ารักไปสมดสำหรับเขาตอนนี้ อันนี้อร่อยมากนายลองชิมสิ ลีโอยิ้ม เมื่อผาแก้วป้อนอาหารให้เขากับมือ มือจริงๆนะไม่ใช่ช้อน มันอร่อยจริงๆด้วย อร่อยไหมล่ะ ลีโอพยักหน้าเขาเคยกินจนเบื่อแล้วแต่สำหรับผาแก้ว นี่อาจเป็นครั้งแรกสินะ ดูน้องตื่นเต้น เมื่อเห็นอันไหนอร่อย น้องก็จะป้อนเขาด้วย ลีโอยิ้ม ผาแก้วอยู่กับลีโอจะลืมเวลาที่ต้องกลับ ลีโอเองก็เช่นกัน มืดแล้ว มืดแล้วลีโอฉันต้องกลับแล้วเดี๋ยวไต้ฝุ่นเป็นห่วง ฉันรู้แล้วล่ะ เร็วชะมัดเลย เดี๋ยวฉันจะไปส่งเอง จะดีเหรอ ทำไม เปล่าก็ได้ ไต้ฝุ่นกำลังเป็นห่วงผาแก้วอยู่เมื่อผาแก้วกลับมา ไต้ฝุ่นก็ถอนหายใจ ทำไมกลับมาช้านักล่ะ ขอโทษนะไต้ฝุ่น พอดีฉันเผลอหลับที่ห้องน่ะ เนี่ยทานอะไรมาได้ยัง เรียบร้อยแล้วอิ่มมากด้วยอ่ะ เดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะ ไต้ฝุ่น ถึงกับมองตาม วันนี้ผาแก้วดูอารมณ์ดี สีหน้าก็ดูสดชื่นไม่เหมือนกับวันก่อน ส่วนลีโอกำลังจัดการลูกน้องของทองเต็ม เขาเตะเสยไปที่ปลายคางจนมันสลบเหมือดเขาอยากรู้ว่าทองเต็มให้มันตามเขา ทองเต็มคิดจะทำอะไร ไม่ประสงค์ดีแน่แต่มันสลบไปอย่างนี้เขาก็ถามอะไรต่อไม่ได้ เจ้านาย คงถามต่อไม่ได้แล้วล่ะครับ ดี ถ้ามันฟื้นเมื่อไหร่ แกก็เอาคำตอบจากมันมาให้ฉันให้ได้ ครับนาย ส่วนทองเต็มเมื่อรู้ว่าลูกน้องของตัวเองถูกลีโอจับได้ เข้าถึงกับเครียด มีแต่คนโง่ๆทั้งนั้น ใช้ทำงานอะไรไม่ได้เรื่อง แล้วคุณพ่อจะทำไงคะ ลีโอต้องรู้แน่ๆว่าเป็นคนของคุณพ่อ รู้ก็รู้ไปสิ ฉันไม่รับสักอย่าง คุณพ่อคะ นี่คุณพ่อจะ ยังไงลีโอก็ต้องมาเป็นหลานเขยฉัน